สื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยที่ได้กรุณาให้เกียรติให้ผมพูดคุยในการแถลงข่าวในวันนี้นะครับ ก็จะอยากจะเรียนเพียงสั้นๆว่า หลังจากการเลือกตั้งเสร็จสิ้นแล้วนะฮะพรรคก้าวไกล มีคะแนนเสียงอันดับหนึ่งนะฮะ เราก็มีมติกันว่าจะสนับสนุนพรรคก้าวไกล นะให้บริหารประเทศนะฮะแล้วก็ทำทุกอย่างนะ แต่ปรากฏว่าพรรคก้าวไกลไม่สามารถที่จะเดินไปสู่จุดนั้นได้ก็ต้องเปลี่ยนให้เป็นพรรคเพื่อไทยนะในการที่จะจัดการบริหารประเทศโดยเสนอชื่อบุคคลที่เป็นนายกรัฐมนตรีแทนนะครับซึ่งขณะนี้พรรคเพื่อไทยก็กำลังนะฮะดำเนินการทุกวิธีการนะครับเพื่อสลายขั้วการเมืองของทุกฝ่ายเพื่อจะเดินหน้าบริหารประเทศให้ได้นะครับ เพราะนั้น ผมจึงวิงวอนให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจว่า ขณะนี้บางทีมีความเข้าใจผิดกันว่าในตอนหาเสียงเคยพูดไว้อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นต่างๆนะเพราะต้องยึดมั่น นะไปละเมิดไม่ได้อะไรต่างๆอย่างนี้ผมอยากจะเรียนว่า การหาเสียงมันคือการหาเสียงนะครับ นะเพื่อให้คะแนนเสียงนะมาบริหารประเทศ นะฮะมันไม่ใช่นโยบายพรรค ถ้าเป็นเรื่องนโยบายพรรคจะทำเรื่องโน้นนี้นั่นอะไรต่างๆให้พี่น้องประชาชนแล้วไม่ทำเนี่ยนะถึงจะถือว่าผิดสัญญา เพราะฉะนั้นในเรื่องการหาเสียงผมเลือกเป็นเรื่องปกติเมื่อจบไปแล้วนะครับได้คะแนนมาเท่าไหร่ก็บริหารบริหารกันไป ขณะนี้บางทีมีเสียงบางเสียงก็ให้รวมพรรคนั้นได้ไม่รวมพรรคนี้ได้ต่างๆนะฮะ ผมอยากจะเรียนว่า ท่านลองไปดูสามก๊กก็ดี หรือไปดูประวัติศาสตร์ชาติไทยก็ดีนะในสมัยก่อนนะฮะ กษัตริย์นะทำศึกสงครามอะไรต่างๆนะ ถ้าฆ่าแม่ทัพตายไปแล้วเนี่ย เราจะพลไพ่ไว้เลี้ยงดูนะ เลี้ยงดูต่อไปไหม เอามาปลูกข้าวดำนานะครับ มาทำนู่นทำนี่ไหมหรือฆ่าทิ้งให้หมด นะครับ ก็เรียนว่าพรรค รวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะ คุณประยุทธ์ก็ไปแล้วนะฮะไม่มีแล้วแม่ทัพนะครับ เราควรจะเอาไหมบางคนก็บอกไม่ได้นะครับแต่ผมก็จะเรียนว่าควรจะเลี้ยงดูไว้นะครับหรือแม้กระทั่งพรรคพลังประชารัฐก็ดีแม่ทัพยังอยู่แต่แม่ทัพก็ยอมแพ้ไปแล้วนะครับเราจะเอาพลไพ่ต่างๆมาเลี้ยงดูไหมก็ฝากเป็นข้อคิดให้พี่น้องประชาชนนะ ว่าขอให้เปิดใจให้กว้างนะครับ เพื่อที่จะสนับสนุนพรรคเพื่อไทยให้จัดตั้งรัฐบาลให้ได้นะครับนะก็ขอบคุณอย่างสูงในโอกาสนี้นะขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณท่านหัวหน้าพรรคเสรี